ครับ
อ๋อรถก่อสร้างฝาใส เป็นยังไงคะรถก่อสร้างฝาใส
นี่ครับ
อ๋อ อ๋อรถ
ตัวนี้ครับ
อ๋อแพ็กเกจมันจะเป็นฝาครอบใสแบบนี้
มีทั้งหมด ใช่ครับ มีทั้งหมดสองสีนะครับ
อ๋อ คือคือถ้าถ้าน้องๆสั่งนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่สั่งก็จะได้แพ็กเกจใหม่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วแกะออกมาจากตัวรถก็จะโอ้ขยายออกมาได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องเอามาประกอบก่อนนะครับ
อ๋อมันข้างในมันต้องมาประกอบประกอบไอ้แมคโครข้างหลังอีกก็จะได้ยาวใหญ่ขึ้นมาแบบนี้เลย
ใช่ ครับ
โอ้น่าเล่นนะคะ ตัวนี้เป็นรถอะไรคะรถเกรดใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็
เป็นทั้งรถเกรดและอีกด้านหนึ่งก็เป็นแมคโครด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเรียกว่าสองตัวนี้รวมกันทั้งเกรดทั้งแมคโครอยู่ในอันเดียวกันเลย
ใช่ครับ
อืมราคาเป็นไงคะพี่ลาเต้
ตัวนี้ครับราคาปกตินะครับ อยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ วันนี้นะครับลดให้เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
โอ้ตัวนี้ราคาดีมากเลยค่ะ น้องๆที่ชอบรถก่อสร้างต้องไม่พลาดเลยนะคะ
ใช่ครับ
ซื้อเอาตัวเดียวนี้เหมือนได้สองอันเลยนะคะ
เป็นแบบ two in one ครับ
อ๋อ two in one เลยในราคาเพียงร้อยหกสิบบาทส่งฟรีปลายทางนะคะ เก็บปลายทางได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ตัวนี้คือคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆที่แบบชอบเล่นรถก่อสร้างครับ
อ๋อค่ะเล่นกับทรายกับดินก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
เล่นกับพื้นปูนแบบนี้ก็ได้
ครับ
นะคะ โอ้เล่นง่ายค่ะ ตัวนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ เป็นของเล่นบทบาทสมมุตินะคะ ที่ว่าน้องๆก็เห็นอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะได้มาไว้สัมผัสมาใกล้ชิดมาจับมาลูบมาคลำนะคะ
ครับ
สามารถสั่งได้เลยค่ะ
ครับ ตัวนี้ครับเหมาะสำหรับน้องสามขวบขึ้นไปครับ
อ๋อน้องสามขวบขึ้นไปนะคะโอเคค่ะ
ครับ
นอกจากรถก่อสร้างฝาใสแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
มีครับ นอกจากรถก่อสร้างฝาใสนะครับ ก็คือปืนใส่ถ่าน